โอเคนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ZAB XD ซึ่งวันนี้ผมก็ไม่ได้มาถ่าย จี ที เอ นะ ซึ่งเราจะมาทำกระปุกออมสินนะ ซึ่งมันเป็น challenge ของผมเอง ผมว่าจะทำไว้นานแล้วนะครับผม ผมก็ได้แบบ เออแบบพักเที่ยงนะ ตอนนี้ก็ผมถ่ายตอนเที่ยงนะก็แดดร้อนมากเลยนะ ผมก็จะไปทำอ่า คลังนะ เป็นคลังกระปุกออมสินนะครับ ซึ่งทำจากไม้ไผ่นะครับผม ซึ่งไม้ไผ่นะ เราจะใช้เป็นไม้ไผ่อ่า ไม้ไผ่ไม่ดิบนะครับ เป็นไม้ไผ่แห้งๆนะ ซึ่งมันอยู่ปลายนาโน่นนะครับผม โอเค ซึ่งดูสภาพผมตอนนี้ครับ อือหือบอกเลยครับ เพิ่งดำนาเสร็จครับ บอกเลยเดี๋ยวก็ก็กล้องก็จะสั่นๆหน่อยนะครับผมก็ อ่า ก็ขออภัยด้วยนะ เพราะผมอีกมือหนึ่งผมถือไอ้นั่นไง ผมถืออ่ากล้องนะครับผมก็ โอเคโน่นเห็นไหม เห็นโน่นไหมท่านผู้ชมเออ เราต้องเดินไปนะ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เฮ้ยมีรอยอะไรด้วยวะท่านผู้ชม โอเค คลิปก็ไม่ค่อยจะได้ลงนะครับผม เพราะว่าทุกคนก็น่าจะรู้นะ เพราะว่ามัน ยุคนี้มันช่วงอะไรนะ มันช่วงอ่ะทำนานะผม ผมก็ต้องได้ช่วยงานนะ เออ ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรา ไปตัดกระปุกออมสินกันเลยนะ ผมจะเก็บประมาณหนึ่งปีแล้วเรามานับดูนะ ภายในปีหน้านะครับผม ผมจะทำคลิปออกมาให้ดูนะว่าเราได้เท่าไหร่ นะ ได้เงินเท่าไหร่บ้างนะผม โอเค ตอนนี้ผมมีเป้าหมายนะซื้อคอมใหม่ เดี๋ยวผมจะกลับบ้านไปดูนะว่า ผมจะให้ดูสภาพคอมผมนะว่ามันเป็นยังไงนะ ตอนนี้เมื่อเช้านี้ผมเปิดคอมมาแม่งรวนนะ โน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กพูดผิดแม่งรวนนะครับผม ปุ่มไอ้นั่นนะมันรวนนะครับผม แม่งกดรัวๆเลยอ่ะ ผมผมนี่งงเลยเชี่ยเป็นไรวะนี่ผมก็ได้มา อ่าพังปุ่มนั้นออกนะครับผม โอเค ตอนนี้ผมก็อยู่คนเดียวนะดูดิ เออ ผมต้องมาทำอะไรแบบนี้โอ้โห นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วย กล้องก็สั่น นะผมเพราะอีกมือหนึ่งนี่ ผมถือไอ้นี่อยู่ เอ้า อ๋อโน่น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  โอ้ไกลอยู่นะครับเนี่ย ร้อนด้วย โอเค ไปไป อันนี้ก็เป็นนานะผมเป็นนา หวานเอานะดูจากทรงพระรัตนตรัยละ นะครับ เสียงเบาก็ขออภัยกันด้วยนะ เพิ่มเสียงเอาเพราะผมไม่ได้ ใส่หูฟังมาไง ใครจะมาใส่หูฟังพูดกลาง ทุ่งนาแบบนี้อ่ะอืม นะ โอเค อันนี้ก็ผมได้ขี่รถออกมาไกลบ้านมากเลยนะ อันนี้ก็เป็นนานานาที่หนึ่งนะนาหลักๆเลย แต่ว่าตอนนี้ได้ซื้อนาใหม่แล้วนะ อันนี้ก็ขายไปแล้วครับผม แต่ส่วนเถียงนานะ ไม่รู้ว่าภาษากลางเขาเรียกอะไรกันนะ แต่ภาษาผมเขาเรียกเถียงนานะครับผม เป็นเอ่อ ยังเป็นของเราอยู่นะครับผม โอเคโน่นเลยนะผมไกลมากเลย ไม่รู้ว่าจะตัดได้ไหมนะ เพราะว่ามัน มีทุ่งนานะครับผม โอ้โห ตอนนี้ก็เดินมาไกลมากแล้วนะ โอ้โห ทางอย่างชอบเลยดูดิ กล้องสั่นก็ขออภัยนะ จะพยายาม ไม่ให้มันสั่นนะ ฝากกดไลค์ด้วย ไม้ไผ่อ่าแบบ ลำน้อยๆมันมีอยู่แต่มันเก็บเงินได้น้อยไง ผมก็เลยต้องมาเอาไม้ไผ่บ้านตรงนั้นไง เออถ้ามันไม่ได้จริงๆก็มีอีกที่หนึ่งนะ อยู่ใกล้ๆนี่แหละ แต่ก็ไม่ใกล้หรอกนะ โอ้เหนื่อย นะครับผม นี่ดู ของจริงครับของจริง โอ้โห เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราถึงกันเลยนะผม โอเคไป โอ้โหครับ คลิปนี้สุดจัดครับดูครับ ผมไปตัดตรงนั้นมาเห็นไหม แล้วก็ซากมันก็เนี่ย ยาวๆไปเลยนะ แบบโอ้โห แล้วผมก็ตัดได้แบบนี้มา แล้วก็มามาพักตรงนี้ ต้องขึ้นไปอีกไกลเลยนะผม โอเค พูดไม่ค่อยออกเลยครับ เหมือนจะเป็นลมยังไงไม่รู้ เก็บท้องด้วยจังหวะนี้ สุดจัดครับ นู่น ด้านบนนู่นเลย ผมไม่อยากถ่ายไปเลยนะ ผมหันไม่สะดวก ฝากกดไลค์ด้วยนะผม คลิปนี้ เหนื่อยจริงครับ เหนื่อยจริง โอเคนะผม ผมก็ได้ ทำการอ่าเอาไม้นะขึ้นมาจากนู่นเห็นไหม เห็นกอไผ่ไกลๆนู่นไหมท่านผู้ชม นู่นนะท่านผู้ชมเห็นปะ ที่มันอยู่ข้างๆนั่นแหละนะครับผม แบบโคตรไกลบอกเลยที่เดินขึ้นมาไม่ได้พักเลยนะ จากที่ผมถ่ายคลิปตรงนั้นมาก็ เดินมาแบบบๆไม่ได้พักเลยนะ ตอนเดินลงไปนี่ยังชิวอัดเป็นสี่นาที พอขึ้นมานี่โอ้โหอัดไม่ถึงสามสิบห้าวิ นี่ดู ต่อไปนะผมผมก็จะตัดอ่า ช่วงนี้นะผมแล้วก็มาถึงช่วงนี้แล้วก็มาช่วงนี้เอาสองท่อนนะ อีกอีกท่อนหนึ่งเดี๋ยวผมเอาไปด้วยแล้วกันเผื่อได้ทำอะไรนะเผื่อแบบ ได้เก็บสิ่งของอะไรนะครับผม นี่นะก็ผมก็จะเหลาพวกนี้ออกนะ โอ้โหแบบยังเหนื่อยอะทุกคน เดี๋ยวผมขอพักแป๊บหนึ่งแล้วผมก็จะตัดเลยนะผมโอเคใช้เวลาไปหนึ่งชั่วโมงนะสำหรับไม้ท่อนนี้นะ
ชมผม
โอ้โหแบบบอกเลยครับเนี่ยผมก็ทำได้ประมาณเนี้ย เนี่ยแล้วก็รูอยู่ตรงเนี้ยผมต้องไปล้างดินด้านบนออกนะ แล้วก็ด้านในกระบอกกระบอกนี้นะผมคิดว่ามันน่าจะมีพวกแมลงหรือมอดอะไรอยู่ก็น่าจะเป็นได้นะ เพราะฉะนั้นผมก็จะกลับบ้านไปก่อนแล้วกันเพราะผมไม่มีอ่าสิ่งที่สามารถเจาะตรงนี้ได้นะ ที่แรกผมเอาอันเนี้ยมาทุบเห็นไหมดำๆแล้วผมเอาสุบใส่แบบเนี้ย แล้วก็เอาเอาตัวเนี้ยมามามาทุบนะตัวเนี้ย นะมาทุบนะมันก็ไม่ได้นะผมเพราะว่ามัน ไม่คมนะเนี่ยเห็นไหม มันตู้หมดเลยนะผม โอเคนะ ผมก็ต้อง ขอขอเอาสักหนึ่งอันก่อนแล้วกันส่วนพวกนี้ผมจะเก็บไว้นะเผื่อได้ใช้อะไรนะ เผื่อได้มาทำอีกนะเพราะว่ามันเสียเวลามากนะผม โอเคผมก็หิวข้าวแล้วด้วยแล้วก็ไม่ได้เอาน้ำมานะผมโอเค ผมจะไปล้างแล้วก็เก็บของกลับบ้านไปทำต่อเลยแล้วครับผมโอเค มากครับผมก็ ฝากกดติดตามด้วยนะผมก็โอ้โหแบบบอกเลยครับ อ่าตอนนี้ก็เตรียมจะกลับบ้านแล้วนะผมเนี่ย ดูเสื้อโอ้โหมาแบบ ไม่ได้ตั้งตัวเลยนะครับคลิปนี้ก็ผมจะให้ดูใน จี พี เอส ว่าผมมาไกลแค่ไหนนะครับผมโอเคไปนี่นะครับก็เป็นบ้านผมเองนะครับผมซูมเข้าไปดูใกล้ๆกันเลยนะผม ก็ไกลอยู่นะครับผมก็เป็น กี่กิโลวะ ดูก่อน เดี๋ยวผมจะมาร์กไว้ประมาณนี้นะ ก็ประมาณหกนาทีก็ถึงนะครับผมเป็น เดี๋ยวแป๊บหนึ่งกี่กิโล ก็หกนาทีประมาณสองกิโลนะสองกิโลแปด แปด เออประมาณนั่นแหละนะครับผมก็ สองกิโลนะ อันนี้ก็ผมก็ลัดออกมาตรงนี้ได้นะผม เส้นทางนี้ผมไปนั่นนะไปนาผม แล้วก็ไกลอยู่นะผมโอเคเดี๋ยวผมขอกลับบ้านก่อนเลยแล้วกันนะผมโอเคไป โอเคนะครับผมผมก็ทำเสร็จแล้วนะครับนั่นคือคลังที่เราไปตัดมาจากวันนั้นนะ อันนี้ผมลืมถ่ายนะผมถ่ายไว้หลายวันแล้วอันนี้ผมลืมถ่ายนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะคลิปก็ไม่ค่อยจะได้ลงเท่าไหร่นะครับช่วงนี้นะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะโอเคไปละ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.